สรวัตรไม่ใช่สรวิทย์ ทีนี้เริ่มต้นนะครับ ก็ไปที่ Classroom นะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่งาน Design Thinking นะครับ Google Sheet Activity จากนั้นนะครับ เราก็คลิกนะครับ มันก็จะ drop down information ลงมานะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ Copy of Design Thinking Sheet นะครับ เอ่อจริงๆแล้วมีอีกวิธีหนึ่งคุณคุณป๊อปกับคุณพิชัยครับ ตรงนี้เราเปิดเอาไว้นะครับ จากนั้นเรากลับไปที่ Classroom ครับ จากนั้นนะครับ จะมีช่องให้ดูงานนะครับ กดที่ดูงานนะครับ จากนั้นนะครับให้กดเพิ่มหรือสร้างนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Google Sheet เห็นไหมครับ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับ คุณพิชัยทำไมสร้างไม่ได้ครับ
น่าจะได้เต็มครับอาจารย์ <laughs> ตูนเปลี่ยนให้เขาแป๊บ
อ๋อพอดีอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ พอดีคุณพิชัยได้ คุณพิชัยเต็มนะครับ ต้อง sign out ก่อนนะครับ อันนี้กรณีของคุณครูหรือนักเรียนคนไหนได้เต็มนะครับ ก็ต้อง sign out ก่อนนะครับ แล้วเข้าใน account ที่มี ที่ว่างนะครับ อันนี้คือคุณพิชัยจะเข้าใหม่เลยนะครับ ก็คือทบทวนนะครับ เข้า Design Thinking นะครับ จากนั้นไปที่ดูงานครับ จากนั้นกดเพิ่มหรือสร้างนะครับ เลือกชีตครับ อันนี้เป็นชีตเปล่านะครับ ที่เราจะเอาไปส่งงานนะครับ จากนั้นพี่ชัยก็กลับไปที่ชีตตัว Copy เมื่อกี้ครับ แล้วก็กดที่มุม ขวาใช่ไหมมี Copy ไหม Copy ทั้งหมดเลยมีไหมครับ
ไม่มีครับน่าจะก๊อปได้ทีละ
ไม่ด้านล่างไงด้านล่างไงครับ Enter Enterprise นะครับ แล้วก็คัดลอกไปยัง
เอาใหม่ดีกว่า กัน
ลองดูล่าสุดไหม นี่ account อะไรครับ ทำไมชื่อส้มโอขึ้นอะไรเต็มเลยคุณพิชัย
โอ้โห เป็นไอ้เขา
เราไปยังครับ อ่าจากนั้นเราก็คลิกพิชัยตรงนั้นนะครับแล้วเราก็ เลือก เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำทุกแท็บนะครับทุกแท็บทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ต้องเปิดครับเพราะว่ามีอยู่แล้ว ไปที่ล่าสุดครับ อันนี้อาจารย์ทำให้ดูนะครับเป็นการ Copy ทีละแท็บนะครับแต่ถ้าเรา Copy ทั้งไฟล์แล้วเราก็นำมาส่งได้เหมือนกันนะครับ วิธีนี้จะไม่งงไฟล์นะครับ ที่เราทำแบบนี้ได้เพราะมันมีแค่หกแท็บนะครับ ไม่ได้มีเยอะมากถ้ามีเยอะมากก็อาจจะไม่สะดวก โอเคทีนี้กลับไปดูที่พี่ชัยได้แล้วนะครับที่เมื่อกี้เราทำไว้เห็นไหมครับ ก็จะมีสำเนาหมดแล้วนะครับ ทีนี้ชีตหนึ่งนั้นเป็นชีตว่างใช่ไหมคุณพี่ชัย ลบทิ้งได้เลยครับตัวนั้นเราลบทิ้งได้เลยครับ
ใช่ครับ
โอเค จากนั้นก็เริ่มเติมข้อความนะครับ นะแต่ละอันได้เลยนะครับ อันนี้พี่ชัยแก้ตัว ตัวชื่อแท็บนะครับซึ่งไม่จำเป็นนะครับแก้ก็ได้ไม่แก้ก็ได้นะครับถ้าแก้ก็ดูเรียบร้อยขึ้นเท่านั้นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หยุดอัดก่อนครับเดี๋ยวพี่ชัยต้องเซฟตัวนี้นะครับแล้วให้คุณครูเขาดูนะครับเวลาส่งงาน ในส่วนของ ตัว Google Sheet Design Thinking นะครับ พี่ชัยกดหยุดอัดหรือยังครับ
กดแล้วครับ
ทำไมนิ่งเลยอ่ะ